ครับกับสวัสดีครับผมเป็นเป็น เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับอ่าวันนี้งานบุญนะครับเนาะปล่อยเขาสังเออของไอ้พ่อตา วันนี้ก็มีการเอ่อแขกเลือกก็มาช่วยการช่วยงานครับเนาะมาเดี๋ยวนี้กวนขนมปาดครับเออแบบทั้งเหนือเขานะครับเนาะ วิถีชีวิตอ่ากวนขนมปาด สู่เปลี่ยนสู่ผงสู่ปีสู่น้องบนมาเอาการเอางานนะครับเนาะ ขั้นตอนของเพิ่นมาเดี๋ยวนี้มันมันได้ข้ามขั้นตอนไปแล้วครับเนาะ ครั้งแรกเขาก็ตั้งหม้อครับดังไฟไว้ก่อไฟ ตั้งหม้อนะครับเนาะพอน้ำมันจะเริ่มเดือดแล้วเขาก็เอาเข้าเขาใส่ นี่เข้าประมาณสิบสองกิโลนี่นะสิบสองกิโล ครับ ใส่น้ำแล้วก็ช่วยกวนไปกวนมาเนี่ยก็เนาะครับเนาะทั้งหวานทั้งมันอ่ะเดี๋ยวนี้ใส่มะพร้าวไปละ โอ้ โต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 
เกียใส่กำมือแหละ
เออเออเกลือป่นเขาเอาเกลือเกลือเกลือป่นมาใส่ให้หน่อย อ่าเกลือป่นใส่ละครับเนาะใส่สักกำมือพอให้มันมีรสชาติดีๆเค็มๆน้อยๆนะครับเนาะ ครับงานบอยปล่อยงานบุญทุกสิ่งทุกอย่างบวชพระบวชเณรนะครับเนาะก็นิยมทำกัน เลี้ยงพี่เลี้ยงน้องเลี้ยงแขกเหรื่อครับเป็นของฝากติดบ้านติดไม้ติดมือกับบ้านกับจ้องนะครับเนาะ บวชพระเป็กตุ ทุกสิ่งทุกอย่าง ครับ
เฮ้ย
มีทั้งข้าว แล้วก็น้ำตาไอ้น้ำอ้อยนะครับเนาะน้ำอ้อยสดๆก็มะพร้าวครับโอ้แล้วกำลังก้นกัน มั่วครับหอมฉุยครับ อันนี้กินใบเตยครับเนาะใส่ใบเตยให้หน่อยหอม คนกันไปเรื่อยๆกันนะครับเนาะ
เหนียว
โอ้เหนียวตุ้ยๆอันนี้นะเหมาะขนาดน่ะ
เกี่ยวขยับใน
อืม
ว่าโมโหหมอก
ก็ห้องก็ห้อนหลังเจ็ดเฮียละ <laughs> ห้อนไฟห้อนไฟหัวนี่
เมฆมันจะแล้ว โอ้ เอาหน่อย เอา เอากะอ่ะ
ครับ เปลี่ยนกันเนาะ อ๋อเปลี่ยนกันครับเวลามันห้อนมาก็เปลี่ยนกันเปลี่ยนกันคนกับ คนไปคนมาใจทางมะพร้าวนะครับเนาะคนไปคนมา คือมันเข้ากันดีๆสุกๆหอมหวานครับ
โอ้ยไปปักกับพุ่นน่ะ โอ้ หัวกัน เออฮะหัว
อ่าคนไปเรื่อยๆเนาะ
มาเลยยังมือใส่
นะครับ เป็นขนมปาดนะครับเนาะคนทางเหนือบนห้องขนมปาด
ทำมาด้วย เออนั่นกัน โอ้ยที่ล้อมไปเลย ฮ่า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 
คนลึกถึงลึกเลย
เรียกกันกำมากำท้ายสักกำทุกใจเนาะ
ใช้ร้องพอกันได้หรือวะ เป็นยังวะ เกลียดกันได้ เออเกลียดกันได้วะเดี๋ยวนี้
น้ำอ้อยมาไหนเดี๋ยวนะ
นะครับคนไปเรื่อยๆนะครับนอเนี่ยตั้งหม้อก็เอาน้ำเขาใส่กับ
ยังยังอยู่เลย
ฮะ
เอาข้าวเขาใส่เขา
ยังยังอยู่ฮะ
ยังล่ะ
ใส่แล้วก็เอามะพร้าวใส่ครับน้ำตาลเขาใส่นะครับนอคนไปเรื่อยๆครับ
ยังกับคนนั้น ยังนี่เลย คนที่นี้ที่เขาตาที่ ผมไผ่เขียวไผ่ออก อ่า
นี่ไหนไหนไหนน้ำอ้อยก้อน
แดงหึงอันนี้นะ หวานสุดยอดนะครับนี่แดงน้ำอ้อยนะครับเนาะ
ขี้มินเลย
ไม่ใช่แดงเลือดนะครับ
นี่ไง
อ๋อครับผมเนาะเดี๋ยวนี้ก็ใกล้ที่จะสุกแล้วนะครับเนาะใกล้ที่จะ ตักใส่ถาดใส่ ขันแล้วครับใกล้จะได้ตีละเดี๋ยวนี้นี่เริ่มเหนียวขึ้นมาแล้วนะครับเนาะ คนไปเรื่อยๆเนี่ยครับ
ได้ไปตรงหูบนคนละ
นะครับวิธีทำขนมปาดนะครับเนาะ
หัวมา
งานบุญงานปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างครับงานมงคลครับเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องเลี้ยงแขกเหลือมาบ้านมาจ้องครับเนาะ
แนวละ
เป็นของฝากติดไม้ติดมือไป ส่วนมากทางเหนือจะนิยมทำกันครับ
ปาดอีเลย เขาหนึ่งแดงกับลำเบงยังเนาะ เจ้าเขาเขาเหนียวเนาะ
มันเหนียวแดงแล้วมันแปลก
อืม เขามันหมูชุมพรเนี่ยยังดีอย่างนั้น หมูแดง
ข้าวเหนียวแดงเนาะอันนี้มันมันเขาขนมปลาเนี่ยใจเขาเจ้าเนาะ
อืม
ใจเขาเจ้าทำนะครับเนาะ อ๋อครับมาเดี๋ยวนี้ก็ สุกแล้วนะครับเนาะได้ตีแล้วครับเนาะเริ่มตักกันละครับ ตักใส่ถาดก่อนเนาะครับเนาะ ครับคนมาได้ตีแล้วครับ โอ้คนเหนียวครับเนี่ยหวานหวาน
ไปไปเหรอบินมาเรียนไปไปปากไป
ครับ
ตา
โอ้ย แล้วเนาะ มาใส่ไป
อ๋อครับนี่ครับเริ่มตัก ตักกันละครับเนาะเนาะ
มามามาเลย
มาแล้วครับ
เอา
น้อยน้อยน้อยเอาตรงนี้ไป
เอานี่ไปเร็ว
เอาเอาเอาให้กันปิ้นปิ้น
ร้อยแล้วเป็นยัง ล้างเรียบร้อยแล้วเป็นยังอ่ะ
น้อยใส่นี่ก่อน
ขอน้อยๆหน่อย
มือนะ
ตัวน่ะ
นะครับทำก็แบ่งสรรปันกินกันไปนะครับเนาะแขกเหลื่อมเอาการเอางานช่วยการช่วยงานเขาก็แบ่งสรรปันส่วนกันไปกินครับติดไม้ติดมือเป็นของฝาก เมียบ้านเมียจ้องสู่ลูกสู่หลานกินนะครับเนาะ ครับวันนี้ทำไปสองหม้อครับตอนช่วงเจ้าก็ทำไปหม้อหนึ่งละอันนี้หม้อที่สองครับ ช่วงเจ้าก็หมดไปละ
เอาเข้านี้
เดี๋ยวไปวัดไปวานะครับนอกไปทำบุญด้วยผู้เป็นเจ้ามานะครับไปทำบุญตักบาตร
เดี๋ยวก็ได้ละ
ครับ
เออ
อ๋อ
คนสุดอ่ะ
หมดหม้อแล้วครับนะครับนี่นะ
เยอะ
ครับคนสนอกสนใจนะครับนอวิธีการทำขนมปาด แล้วก็ไปเนี่ยไปทำเอาเป็นเอาทำให้กินครับงานบวชงานป้อยได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับนอ ครับ ก็เคล็ดลับก็มีอย่างครับตั้งหม้อใส่น้ำแล้วก็เอาข้าวข้าวเจ้าเขาใส่นะครับนอแล้วก็คนไปเรื่อยๆ พอมันข้นเข้ามาก็เอาน้ำอ้อยเขาใส่ครับมะพร้าวเขาใส่นะครับนอเหนียวเหนียวมาได้ตีเขาก็ตักครับใส่ถาดนะครับนอ ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยในพิธีแล้วนะครับนอทำขนมปาด คลิปนี้ก็ขอฝาก กำลังใจกดไลค์กดแชร์จะเป็นกำลังใจให้กับคนป่าพาลุยด้วยนะครับนอ ก็ขอ จบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับนอกราบขอบพระคุณอย่างสูงขอบคุณครับ
ครับ